เทศบาลตำบลบางพระส่งมอบโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุ จำนวนห้าราย นายจงรักสุขประเสริฐ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางพระพร้อมด้วยปลัดเทศบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมส่งมอบบ้านที่ได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมจำนวนห้าหลังตามที่กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย และศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุบ้านบางละมุงให้ดำเนินการสำรวจกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาในเขตพื้นที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาเพื่อให้ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางละมุงจะได้นำเสนอคณะกรรมการพิจารณาให้ผู้สูงอายุได้รับการช่วยเหลือโดยเทศบาลตำบลบางพระได้รับการสนับสนุนงบประมาณโครงการจำนวนห้ารายรายละ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทซึ่งได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วจึงได้มีการส่งมอบบ้านทั้งห้าหลังดังกล่าวในวันนี้ News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน